สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับครับผม ทำไมกันเนาะ
ขอแจ้งสักครู่ครับวางเลยครับ
ทำไมกันครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับพี่อะไรครับตามสบายครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการ ตรวจฉี่ของชาวบ้านนะครับเรียกชาวบ้านเข้ามาตรวจนะ
ค่ะลงของเราผ่านรบกวนที่ทางดำตรงนั้น
อันนี้คือตรงนี้
น้ำล้างมือตรงข้างรถแดงขอบคุณครับ
นี่เป็น ในดาบนะครับ เปิดกล้องเนาะ
เปิดครับเปิดตัวนั้นก็เปิดหมดเลยครับ
บอดี้
ตัวนั้นผมเปิดไว้ตลอดนะครับ
ไม่กล้อง body camera เปิดไหมที่หน้าอกที่หน้าอกเปิดไหม
ใช่ครับครับ เปิดตรงนั้นก็เปิดตัวนั้นก็เปิดครับ
ไม่ที่หน้าอกไม่เปิดนะครับเปิดไหม
เปิดครับนั่นดูมา
เปิดนะครับ อ๋อเปิด
ตัวนี้ผม เปิดไว้ตลอดมากครับ
พี่มา
ครับผม
ไม่มีอะไรครับดูได้ครับ
ดูได้ครับมาดูครับ
ตัวนี้เปิดไว้ดูตลอดนะครับ
อ๋อนี่เป็นกล้อง body นะครับ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่กล้อง CCTV นะครับ
อันนี้กล้องมือที่นะครับ
ครับผม
ทีวีก็จะอยู่หน้าด่านนะครับ
อยู่หน้าด่านนะครับ
หน้าด่านก็มีอันนี้คือหัวหน้าด่านครับ
เอ้าพี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดบ้านเราเหรอพี่
ฮะ
เฮ็ดบ้านเราอ่ะ
ยัง
เออ
เลย
มาแต่กับ
มาจาก
พี่เอาน้ำมาให้พี่ชนะชาตินะ
บอย อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับผม
กินน้ำเย็นๆกันพี่
มันเอ้าเห็น เตี่ยก็โทรหา
ไปครับ ครับ เอ้า เดี๋ยวมาทางนี้เตี๋ย
มานี่แหละครับ
อ๋อ
มาด้วยกันนี่แหละครับ เดี๋ยวพอ
ไปใส่มาพี่
มาจาก บัวใหญ่
อ๋อครับ
ครับผม
ไปส่งของนี่
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวพอ
ครับ ไม่เยอะครับไม่เยอะ ใช้นิดเดียว เงียวมากครับมา
ดูนะครับดูการตรวจฉี่
ยากนะครับ
ออกไหม ก็เบรกแรงๆดิ
สวัสดีครับก็แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดื่มน้ำก่อน
ครับผมครับผม ดูการปฏิบัติหน้าที่ของ
มันเหี่ยวบ่ครับ
เจ้าหน้าที่นะครับ
เยี่ยวมี ใช้เบื้องต้นก่อน ล้างมือครับ ของเราผ่านรบกวนนะที่ดำๆตรงนี้ น้ำล้างมือข้างรถแดงนะครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะสอบถามนิดนึงตรวจประชาชนนี่ได้มีการกรอก
ครับผม กร
เอกสารก่อนหรือเปล่าครับ
อกตรงนั้นนะครับ
กรอกก่อนหรือเปล่า
มีครับ กรอกตรงนี้
กรอกแล้วใช่ไหม
ครับเดินไปดูได้นะครับผม
กรอก แล้วให้ประชาชนมาตรวจใช่ไหม
ใช่ครับผม
ต้องกรอกก่อนใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ ต้องกรอกก่อน
ครับผม เดี๋ยวผมถามประชาชนนิดนึง นี่ถามเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่า กรอก โอเค ผู้หมวดครับ อันนี้นี่เราให้ประชาชนกรอกเอกสารหรือเปล่าครับเนี่ย กรอกไหมครับ ท่านสารวัตรไม่อยู่เลยครับ เดี๋ยวดู ป้ายนิดนึงนะครับดูป้ายนิดนึง ขอดูป้ายนิดนึงนะครับแดดจ้าเลยครับมองคอมเมนต์ไม่เห็นนะครับ แดดจ้าเลย เราเป็นผู้ ฝ่ายนำเสนอนะครับ เดี๋ยวกูขอดูป้ายนิดนึงนะครับขอดูป้ายนิดนึง อันนี้เป็นผู้ควบคุมนะครับ ร้อยตำรวจเอกนิคมแสนสุโพนะครับ นี่นะครับ เป็นจุดตรวจสีดานะครับ ครับผม อันนี้พบกจว นครราชสีมาเอ๊ะทำไมมัน ที่เราไปลงในเมืองมันเบอร์โทรมันคนละเบอร์โทรครับ อันนี้เบอร์โทรอีกอย่างนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอ ถ่ายไว้หน่อย ครับผม หายไปหมดเลยครับรถลา เข้าไปปุ๊บ กระจาย ออกหายไปหมดเลย ครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็สนับสนุนนะครับการ
ครับผมขอบคุณครับพี่
ครับผม ครับครับ
พอดีเจ้านายเพิ่นก็เบิ่งอยู่ตอนนั้นอยู่หอกล้องตัวนั้นเพิ่นก็เบิ่งได้หมดนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
เจ้านายเพิ่นก็อันนี้อยู่ว่าพี่ชาติกับพี่เฉียดมาบอกเพิ่นนั่งกินกาแฟอยู่ผึ่งทอง
ครับผม ครับครับครับผม
กลับไปทางไหนครับนี่
ก็จะไป บุรีรัมย์
เออครับ
ไปประทายนู่นนะ
อ๋อเขาปะท้ายบ่พี่
ครับ ครับ
เขา บอกฟังทางนี้ก็ได้
ครับ
ปะท้ายมันสิได้ไกล
เดี๋ยววิ่งไป
อ๋อไปโนนแดงนี่
ครับ
ไปวันวัดก็ได้
ครับ ก็ให้ กำลังใจกันเนาะ
อ๋อครับผมครับครับครับเดินทางปลอดภัยพี่
ครับผม ครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ให้กำลังใจครับเจ้าหน้าที่
อืม อ๋อ
ครับผม
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ครับครับผมครับ นี่ก็
พอผมเลิกนะการผมที่เยอะแยะเลย เลิกบุหรี่ได้เลยนะสบายใจไม่มั่นใจเลย
ครับผมตอนนี้ก็
เอาเก็บไว้ที่นั่น พอเลิกได้เลิกบุหรี่ได้เนี่ยทุกแบบคือมันไม่ตามมาเรื่องของเบียร์เรื่องของเหล้าไปมุกต่างๆก็ได้บุหรี่เนี่ย
ดูนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวพ่อมาให้
ยังไม่ต้องเอามายังไม่ต้องเอามา ขอบคุณมาก
พอเลิกบุหรี่ได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะกีฬาของเราจะมีเยอะมากมันจะไม่ลามไปถึงเรื่องของการดื่มเบียร์การดื่ม
ตอนนี้รถ
ครับ
เหล้าต่างๆ
เป็นไฟแดงไฟเขียวมาแล้วครับรถตอนนี้
ผม เศร้า สูบยาได้
เลิก
เมื่อกี้ก็มีรถจอดอยู่หลายคันครับเมื่อกี้
ผมเลิกได้10 ปีเลยแต่ว่า
พอเราเข้ามาก็เหมือนเดิมครับ
ประมาณเดือน
พอเราเข้ามาก็เหมือนเดิมครับ เลิกตรวจ ไล่คนออก ครับผม ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็หยุดเรียกแล้ว นี่พากันเข้าไป ในป้อมหมดแล้วครับ ปล่อยรถโฟแล้วครับตอนนี้ดูนะครับ
ที่
ตอนนี้โฟแล้วครับ ปล่อยรถวิ่งโฟแล้วครับ ตอนผมมาตอนนั้นรถติดยันไฟแดงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงปุ๊บก็รถจอดเต็มเลย พอเปิดกระจกเห็นหน้าพวกผมก็ให้ผมไปเลยไปเลยไม่ต้องหยุดล็อกไม่ต้องหยุดล็อก ผมก็ขอดูหน่อยขอดูหน่อย พอลงสักแป๊บนึงก็หมดเลยครับเนี่ยรถตรงนี้หายไปหมดเลยครับเนี่ยมีแต่ รถเสียไปช่วยอยู่คันเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ก็มีเห็น ตรวจ ประชาชนตามในคลิปนะครับ ตามในคลิปครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วไม่มีตำรวจไม่มียืน นั่นแหละครับ
คนเรามันก็ยืนได้ประมาณสัก
แดดที่แดด
ตอนนี้ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ยืน ตรงที่จุดตรวจจุดสกัดแล้วครับตอนนี้ ก็ออกเข้าไปอยู่ในร่มหมดแล้วครับตอนนี้นะครับ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับเพราะว่ามัน แดดมันจ้านะครับแดดมันจ้านะครับ อ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยครับ อ๋อเอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่สมพร
ไม่ป้ายยางมันดำ แก้มยางมันดำ
ครับผมตอนนี้ก็โล่งครับโล่งโล่งครับ สถานภาพการเดินทางก็โล่งครับ ก็ไม่มีอะไรตอนนี้ก็เงียบปิด เข้าไปข้างในหมดแล้วครับตอนนี้
นำเข้าใช่ไหมพี่
นี่ตอนนี้เสี่ยพิเชษกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นี่ครับ ก็มี กล้อง CCTV ก็จะมีอยู่ที่เดิมนะครับนู่นตรงนู่นนะครับ นู่นตรงป้ายตรงเสาไฟนู่นนะครับกล้อง CCTV นะครับ แต่ตรงณที่จุดตรวจ <coughs> ฉี่ประชาชนไม่มีนะครับไม่มีกล้อง CCTV นะครับมีแต่กล้อง Body Camera นะครับ นี่ครับ ดูครับ เมื่อกี้ไลฟ์แรกไปมัน สะดุดไปหน่อยครับก็เลย เปิดไลฟ์ใหม่ ครับผมก็ดูตอนนี้เงียบครับ เงียบปิดเลยครับตอนนี้ไม่เรียกอะไร ตำรวจไม่สิ ครับ ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ยืนตรงนี้แหละครับ นี่ครับตอนนี้โล่งครับโล่ง โล่งครับเดี๋ยวผมขอเข้าร่มนิดนึง ขอเข้าร่มอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับ พี่สมพรสวัสดีครับ สมัคร กนิกาสวัสดีครับทุกท่านบัวเร็วสวัสดีครับ บัวแล้วสวัสดีครับผม สุดใจ สวัสดีครับ สิริพงศ์สวัสดีครับ มันแดดนะครับไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ครับผม ครับก็ดูกันไปครับเดี๋ยว ไปต่อครับเดี๋ยวไปต่อ ครับเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละตำรวจก็ไม่มีมายืนแล้วครับ ครับผม เดี๋ยว ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ขอ ลงไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขอเดินทางต่อนะครับมีเหตุการณ์อะไรข้างหน้าเดี๋ยวขอว่ากันอีกทีนะครับครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับโอเคนะครับ สวัสดี